เรื่องอาหารไว้ใจคุณป๊าได้นะคะ เพราะคุณป๊าเป็นกุ๊กเก่า เราก็จะหั่นหอมใหญ่นะคะ เขียงก็ไม่ค่อยจะเป็นใจนะคะ เขียงก็จะวิ่งไปตลอด <laughs> มันลื่น <laughs> ตอนนี้จะเอาหอมใหญ่นะคะ ลงไปเจียวกับเนยค่ะ
ช่วงที่รอให้เตาร้อนนะคะ เราก็จะมาหั่นไส้กรอกกันก่อนเลยค่ะ วันนี้คุณป๊าจะทำอาหารนอร์เวย์นะคะ ที่เรียกว่า Lapskaus จะเป็นอาหารคล้ายๆกับเหมือนกับต้มจับฉ่ายบ้านเราไหม ก็คือแบบว่าอะไรที่เหลือหรือว่าอะไรที่เราทำไว้แล้วเนี่ยค่ะ ก็จะเอามาใส่รวมกันนะคะ อย่างอันเนี้ยก็คือจะมีหอมใหญ่แล้วก็มีไส้กรอกนะคะ แล้วพอดีว่าเปิ้ลมีซอสที่ทำเก็บไว้อะค่ะ ก็เอามารวมกันนะคะ มันก็จะกลายเป็น Lapskaus ค่ะทุกคน
Blir banna
ตอนนี้เราก็เอาซอสนะคะที่เราทำไว้สำเร็จรูปแล้วนะคะ ก็คือเอามาใส่รวม คือจริงๆแล้วอาหารนี้ง่ายมากเลยอ่ะ เดี๋ยวพอเสร็จจากตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาผัก ที่เราซื้อมาที่เป็น ผักแช่แข็งอะนะคะ มาต้มแล้วก็มาใส่รวมกันในนี้ค่ะ
Vi koker litt grønnsaker. Det var ikke mye, nei. Men det er lov.
ต้มผักไปก่อนนะคะ
ช่วงที่คุณป๊ารอต้มผัก เปิ้ลก็มาเตรียมจัดจานเอาไว้ค่ะ
Ikke den nye, kanskje? นี่เราก็เอาผักต้มอะนะคะ ใส่เข้าไป และนี่ก็คืออาหารของนอร์เวย์นะคะ อาหารของประเทศนอร์เวย์ Lapskaus ค่ะ Er riktig når jeg prater.
Det er riktig.
ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว Jo, da er det meg. Tyttebær.
Du lagde den Tradisjonell taco når du bodde på taket.
Nei.
Med litt salt.
Kanskje vi skal reise på hytta og frese snø på lørdag. Kan du filme det?
อืม แล้วทำแล้วสั่งได้ Really? แยกขยะด้วยทำไมกลิ่นมันทำไม กลิ่นมันเยอะวะ อืม ขอบใจนะ
ขอบคุณสำหรับอาหาร
ขอบคุณสำหรับอาหารค่ะ
สาธุ
สาธุสาธุ You kan vaske det.
Så.